สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ก็จะมาแกล้งแฟนอีกแล้วนะคะ คือช่วงนี้ก็ไม่ได้แกล้งแฟนนานมากเลย วันนี้ก็ขอแกล้งหน่อยละกัน <laughs> แล้ววันนี้พี่ก็จะแกล้งหาเรื่องทะเลาะกับแฟนกันนะ คนอะไรก็ไม่รู้เนาะหาเรื่องทะเลาะกับแฟนก็มีแต่พี่นี่แหละใช่ไหม <laughs> โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเริ่มแผนการแกล้งกันเลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องเชิญพี่คนนั้นมาก่อน อุ๊ยอยู่ห้องคนเดียวด้วย ได้โอกาสแกล้งพอดีเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน <laughs> วันนี้เสร็จฉันแน่
ฮัลโหล
ฮัลโหลเธอ
ฮัลโหล
เธอได้ยินเขาปะเนี่ย
ได้ยิน
เธอทำอะไรอยู่อ่ะ
ไม่ไม่ได้ทำอะไร เชิญมาทำไม
ทำไมอ่ะ ทุกวันนี้เชิญไม่ได้แล้วเหรอ ใช่ชี้เขาไม่ใช่แฟนเธอนี่
อืม ก็ก็เชิญได้นะ
ทำไมต้องอืดอาดนะ เป็นไร
<laughs> ไม่มีอะไร
ไปเล่นย่านด้วยกันไหมเนี่ย
ไป
งั้นเขากดเลยนะ
ก็เลย
ทำไมพูดเหมือนไม่เต็มใจเล่นด้วยเลยอ่ะ
<laughs> ฮ่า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 เขาหยอกเธอ
หยอกอะไรอ่ะงั้นกดเลยนะ
ให้เจ้านั้นต้องเหงาใจคอยปลอบเวลาเจ้าเสียใจ โอ้
ร้องเพลงใส่ใครคิดถึงใคร เสียใจกับใคร
เปล่า ไม่ไม่ได้เสียใจ
ทำไมอ่ะเมื่อกี้ได้ยินอยู่นะ
นั่นก็ร้องเพลงไงเธอไม่ไม่เคยฟังเพลงหรอเพลงเนี้ยเพลงหลงทางเสียเวลาหลงคันนาเสียคันเบ็ดฮะไม่ไม่ใช่ละ
ลอง เพลงอะไรของมันวะอุ้ยเธอทำไมเอลดีจังอ่ะ
โฟกัสอะไรที่เอวเนี่ย
ทำไมอ่ะโฟกัสแค่นี้ไม่ได้หรอ
หรือไม่รู้จักคนนั้นเอล สี่จี หรือไง
สี่จี คืออะไร
สี่จี ไง
ทำไมเธอพูดไม่รู้เรื่องเลยวันเนี้ยเธอเป็นไรเธอไม่อยากคุยกับเขาหรอเธอเบื่อเขาแล้วใช่ไหม
ไม่ได้เบื่อ
เนี่ยเธอไม่พูดเลยเธอเข้ามาเธอก็ไม่บอกคิดถึงเขา
เอ้าทำไมเขาก็เขาคิดถึงทุกวัน
เขาไม่เชื่อเธอไม่คิดถึงเขา
ว้ายบ้าคิดถึงทุกวัน
คิดถึงทุกวันหมายถึงคิดถึงใคร
คิดถึงเธอ
เธอคือใคร
ก็ก็เธอไง
พูดไม่รู้เรื่อง
เอ้าแล้วจะไปใครล่ะไม่ใช่เธอ
เธอคือใคร
ก็ก็เธอไงก็ก็เธอก็แฟนก็ลักกี้ไง
เธอพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
เอ้า
เขางอนเธอแหละ
อาการหนักละ
เข้ามาก็ร้องเพลงเสียใครไม่รู้หลงรักอะไรไม่รู้
ก็หลงรักไง
หลงรักใครล่ะ
ก็หลงรักเธอไง
ทำไมต้องเรียกเธอทำไมต้องไม่เรียกแฟนเป็นแฟน
ก็หลงรักแฟนไง
คนไหน
ก็ก็คนนั้นไง
คนไหนคนไหน
ก็อยู่ตรงหน้านี่ไง
อ๋อ
คืออะไร
เขาขอถามอะไรเธอหน่อยสิ
ว่า
ทำไมเวลาเขาลงรูปอะไรแล้วทำไมเธอไม่ครอบกดไลค์ให้เขาเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะก็ก็เขากดอยู่
ไม่เขาไม่เคยเห็นเธอกดเลยและเวลาเธอดูนั่นดูนี่เธอกดใจตลอดยกเว้นเขาเธอไม่เคยกดเลยอ่ะ
มันก็กดทำไมไม่กดอ่ะ
มีแต่เขาเข้าไปกดของตัวเองแล้วก็สตรงลงสตอรี่เธอก็ไม่เคยลงทุกวันเนี่ยเธอไม่รักเขาแล้วใช่ไหม
อืม ก็รักแต่ไม่ไม่มีเวลาลง
ทำ ทำไมไม่มีเวลา เวลาให้แฟนนี่มันยากเย็นขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็ไม่ได้ยากเย็นแหละแต่มันยากร้อน
คืออะไรยากร้อนของเธอ เธอพูดวกไปวนมาอยู่นี่แหละเขาฟังบ่รู้เรื่องไหม
ก็ก็มันยากร้อนไงมันไม่ได้ยากเย็นก็แบบก็มันร้อนอ่ะมันดิ้นรนอ่ะมันมันดิ้นแบบเออแบบจะไปกดไลค์ให้แฟนนะตอนเนี้ย
โอ้โห กดไลค์ให้เขาร้อนมือขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมจะไปกดตอนนี้แหละเดี๋ยวพูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้
เชื่อเธอไม่รักเขา เธอไม่ต้องมาคุยกับเขาเล้ยอ่ะ
โอ เป็นไรเนี่ยเป็นอะไรอาการวันนี้ฮะ
เขางอนเธอ
เป็นกรรไกรเทียนไขตะไบหรือยังไง
ไม่เขางอนเธอ เธอไม่รักเขาอ่ะ
ไหน จะไปถามว่าเราไม่รักอีก
ใช่ เธอไม่รักเขาอ่ะ ไม่รู้เป็นไรช่วงนี้ เธอก็ไม่สนใจเขาด้วย แล้วเธอก็ไม่ค่อยมาทำคลิปกับเขาด้วย
อยากรู้ว่าเป็นไร
เป็นไร
เป็นแฟน
แล้วทำไมวันนี้เข้ามาไม่เห็นบอกรักเขาเลยอ่ะ
ก็บอกรักก็รักนะครับ
ทำไมไม่กดท่าหัวใจด้วยอ่ะ ยืนบื้อทำไม
ต้องต้องกดทำไมต้องกดด้วยเหรอ
กดสิ
โอ้ยแล้วครับ
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร
ก็เนี่ย เธอไม่ใส่ใจคำพูดเขาอ่ะ
นี่นี่นี่ไงกดแล้วเนี่ย
อู้ เธอไม่ได้เรื่องเลย
เป็นอะไรทำไมวันนี้ดูหงุดหงิดจังเลยเป็นอะไรครับไอ้เต้าไอ้เต้าเป็นอะไรครับ
เรียกใครไอ้เต้า เขาไม่เคยเรียกเธอไอ้เต้าเลยนะ
รู้ไหมคำว่าเต้าย่อมาจากอะไร
ย่อมาจากอะไร
ย่อมาจากงัวเป็นอะไรงัว
เธอด่าเขาใช่ไหม
หมอ งัว เป็นอะไรงัว
เธอด่าเขาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ด่าครับเธอเธอเธอเขาเห็นสาว
สาวที่ไหน
ก็นู่นไงเดี๋ยวเขาพาไปดู
ไหนอะไม่เห็น
นี่ตามมาตามมาคือคนนี้เขาจ้องมานานแหละ
คนไหน
แต่เธอห้ามโกรธเขานะถ้าเขาสารภาพ
สารภาพอะไร
สารภาพบอกว่าสาวคนนี้เขาจ้องมานานละ
คนไหน
เนี่ยเขายืนนิ่งๆอยู่
เธอชอบเหรอ
ใช่เขาชอบสาวคนนี้มากเลยให้ท่าหัวใจก่อนเลย นี่เป็นไง
อันนั้นมันหุ่นนะเธอ
อ่ะ <laughs> หุ่นเหรอ
ใช่ มันไม่ใช่ผู้สาว
อ้า วตายแล้วยืนนิ่งด้วยนะให้ท่าด้วยประเด็นอ่ะ
และเขาอ่ะ เธอไม่ชอบเขาแล้วใช่ไหม
เอาชอบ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 
เธอต้องมองผู้หญิงคนอื่น ทุกวันนี้ไม่ธรรมดานะ
ไม่ไม่ชอบอันนี้ไงสาวคนนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยนี่เลยนี่เลย
เธอไม่สนใจเขาอ่ะ เธอสนใจแต่คนอื่นอ่ะ เขาไม่คุยกับเธอแล้วอ่ะ
ก็สนใจอยู่นี่ไง
เธอไม่รักเขา ใช่ชีเรามันเก่าแล้วเนี่ย เราคบกันมานานแล้ว คบมาก็หลายปีแล้ว ก็ความรักมันจืดจาง คำหวานๆกับแฟนนี่ไม่เคยมี เข้ามาก็ไม่เคยบอกลงบอกรัก ทำอะไรก็ให้บอก
ความรักมันหวานตลอดมันไม่เคยกลายเป็นเหมือนต้มจืดถ้าจะให้เป็นแกงจืดมันก็คงเป็นไปไม่ได้สรุปเป็นอะไร
วันนี้เขาไม่พอใจเธอมากๆเลยเธอรู้ไหม
ไม่รู้
เขาหงุดหงิดเธอเธอรู้ไหม
ไม่รู้
เธอไม่ใส่ใจเขาหนิใช่ไหม
ไม่ก็เธอไม่บอกเขาไงก็เขาเพิ่งรู้นี่ไง
เธอก็เดาเอาสิแค่นี้เธอเดาไม่ได้เหรอเธอเป็นแฟนเขานะ
ไม่เขาเขาเขาเดาไม่เป็น
อะไรเธอก็เดาไม่ได้นี่แหละเป็นแฟนทำไมผู้ชายมันซื่อบื้อจังอะเรื่องแค่นี้ก็บอกไม่ได้ว่าผู้หญิงงอนก็คือผู้หญิงงอนง้อแฟนคนง้อง้อยังไงลองง้อให้ดูสิ
อ่า ชิปริดอบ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 ชิปริดูชิปริร็อกดอบดอบก็นี่ไงวิธีงอเขา
ไม่ได้เรื่องเลยเขาไม่คุยกับเธอแล้วเธอเขางอนเธอละเธอไม่ต้องมาวุ่นวายกับเขานะ เธอไปไหนก็ไปเลยเธอไม่ต้องมาวุ่นวายกับเขา
อ่านี่อ่ะถ้าไม่หายงอนนี่จะโดนปั่นอย่างนี้นะเขา
และ และ เธอไปไหนก็ไปไป
ก็เขางอไม่เป็นนะ
เมื่อก่อนเธอยังง้อได้เดี๋ยวนี้เธอง้อไม่ได้แล้วเหรอ
จะให้เขางอยังไงเอางอไม่เป็น
เขาไม่อยากคุยกับเธอเธอไปไหนก็ไปเธอไม่ใช่แฟนเขาแล้วแฟนเขามันน่ารักกว่านี้อีก
เฮ้ยเป็นอะไรอยู่ๆมาใส่อารมณ์กับเขา อยู่เฉยก็มางอน
เขางอนอยู่
อยู่เฉยมันงอนมีมันมางอนงอน จะเป็นอะไร ทำไมวันนี้มางอนมางอนให้กันปกติไม่เคยงอน
เอาจริงๆนะทุกคนวันนี้พี่อุตส่าห์มาแกล้งงอนให้พี่คนนั้นซีเรียสแต่กลับเขาไม่ซีเรียส
มางอนให้กันหนึ่งอย่าง งอไม่เป็นซะด้วยให้เราก็เสียใจ เจอครับ
อะไร
แต่ถ้าเธองอยากขนาดนี้เขางอนคืนนะ
อยากงอนก็งอนเฉ
งอน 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 งอนไม่ต้องมาไม่ต้องตามมา ไม่ต้องตามมา งอน งอน
เธอเป็นอะไร
งอนเธอไม่หาย
ง้ออะไร
งอน
ง้ออะไรเขาไม่ได้งอนเธอซะหน่อย
ก็เธองอนให้เขา
เขาไม่ได้งอนเธอเขาไม่เคยงอนเธอด้วยซ้ำอ่ะเขาแค่มาแกล้งเธอเฉยๆวันเนี้ย
เหรอ
ใช่เขามาแกล้งแบบว่าหาเรื่องทะเลาะกับเธอแต่เธอกลับไม่ทะเลาะกับเขาเฉยเลยอ่ะ
ไม่เขาทะเลาะไม่เปลี่ยน
เธอ
อืม
วันนี้เขามาทำคลิปด้วยนั่นเนี่ย
อืมก็ก็ดีนะ
แล้วขอปิดท้ายด้วยแบบรักหวานๆหน่อยสิแบบว่ารักนะคะแล้วก็กดท่าหัวใจจุ๊บหัวอะ
อ๋อได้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 โอเคสรีชิปิดิดอบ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 เฮ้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 